สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานแลนด์ดินแดนแห่งโลกนิทานกับพี่อัญชีอีกแล้วนะคะ เย้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคิดถึงน้องๆมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะ พร้อมแล้วสำหรับการฟังนิทานในวันนี้ เราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าวันนี้พี่อัญชีเนี่ยจะมีนิทานสนุกๆเรื่องอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีก ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะนิทานของเราเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้เหร่นั่นเองค่ะอ่าลูกเป็ดน้องๆรู้จักลูกเป็ดใช่ไหมลูกเป็ดกับลูกไก่เนี่ยไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นลูกไก่จะเป็นตัวสีเหลืองๆเล็กๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นลูกเป็ดเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวๆที่ร้องกาบๆนั่นเองนะอ่ะถ้าน้องๆรู้จักลูกเป็ดกันแล้วเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าลูกเป็ดตัวเนี้ยเขาขี้เหร่ยังไงเราไปลองฟังกันในนิทานวันนี้กันดูค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง ไม่นานเท่าไร ในนิทานแลนด์ในดินแดนแสนกว้างใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง แม่เป็ดใจดี แม่เป็ดตัวนี้กำลังมีครอบครัวใหญ่มันกำลังฟัก ฟักไข่หลายใบ เพราะว่าข้างในเต็มไปด้วยเจ้าลูกเป็ดแม่เป็ดก็ฟัก ลูกเป็ดออกมา มีแต่หน้าตาน่าเอ็นดูทั้งนั้นเลยแต่มีอยู่ฟองหนึ่งโตโตตึงตึงมันแตกดังปึ้งกลายเป็นลูกเป็ดขี้เรตัวโตคอยาวขนสีเทาเทาไม่เหมือนใครเขาดูยังไงก็ขี้เรแม่เป็ดสงสัยใช่ลูกเราไหม แล้วมันลูกใครทำไมไม่เข้าพวกเลยลูกเป็ดเล่นน้ำกันสบายใจ เดินสนเล่นไปดูดูไปน่ารักดีแต่มีตัวหนึ่ง ไม่มีใครสน ไม่มีสักคนจะชวนเล่นน้ำด้วยกันลูกเป็ดขี้เร คือเป็ดตัวนั้น ที่โดนรุมแกล้งกันจนมันไม่มีความสุขจนมาวันหนึ่ง มันตัดสินใจ เดินหนีออกไปจะไม่ทนต่อไปแล้วกาบกาบกาบ
โอ้โห น่าสงสารลูกเป็ดตัวนี้มากๆเลยนะคะ เกิดมาก็ไม่เหมือนพี่น้องแล้ว ตัวทั้งโตคอทั้งยาว แถมยังมีขนสีเทาๆด้วย แล้วก็ยังน่าสงสารมากๆเลยนะคะ ที่เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ย โดนพี่น้องของมันเนี่ยแกล้งประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นไล่ผลักไล่จิก หรือว่าเขาเรียกว่าคอยบูลลี่นั่นเองนะ ซึ่งแม่ของมันเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยดูแลปกป้องอะไรด้วย เพราะว่าแม่มันเองเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมลูกของตัวเองถึงได้ดูเหมือนไม่ใช่ลูกของฉันเลย ดูผิดแปลกประหลาดมากเลย จนลูกเป็ดตัวนี้นะคะ มันเนี่ยทนอยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยตัดสินใจหนีออกมาจากครอบครัวของมัน ไปอยู่ที่หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง เจ้าลูกเป็ดนะคะ ก็อาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนั้นหลายวันเลย มันเนี่ยว่ายน้ำอยู่ตัวเดียวเหงาๆอยู่แบบนั้นไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเนาะ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาค่ะ เป็นเจ้าหมาล่าเนื้อตัวใหญ่ มันก็ออกหาอาหารตามปกติของมัน แต่ว่าพอมันเนี่ยเดินมาใกล้ๆ เห็นเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเรา น้องๆคิดว่าเจ้าลูกเป็ดของเราเนี่ยจะโดนล่าหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เจ้าหมาล่าเนื้อนะคะ ยืนมองลูกเป็ดขี้เหร่ เจ้าหมาป่านะคะ ก็สะดุ้งตกใจ เฮ้ย นั่นมันตัวอะไร ข้าเนี่ยอยากจะกินลูกเป็ด แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันดูขี้เหร่ขี้เหร่ดูไม่เหมือนเป็ดเลย มันตัวอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เอาแล้วไม่ล่าแล้วหนีดีกว่าอันตรายเกินไป เจ้าหมาล่าเนื้อนะคะ ก็เลยวิ่งหนีไปเลยค่ะ เจ้าลูกเป็ดใจหนึ่งมันก็ดีใจนะที่มันรอด แต่มันก็ยังแอบน้อยใจนะคะว่าโถขนาดข้าเนี่ยเป็นเป็ดแท้ๆยังไม่โดนล่าเลย เป็นเพราะว่าข้าเนี่ยขี้เหร่เกินไป ชีวิตมันช่างเศร้าจริงๆ เจ้าลูกเป็ดนะคะ ก็เลยออกเดินทางต่อไปเพื่อหวังว่าจะหาที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ มันก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งที่มีหญิงแก่คนหนึ่งที่เขาเนี่ยเลี้ยงไว้ทั้งแมว แล้วก็เลี้ยงแม่ไก่เอาไว้ด้วย เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เก็บไข่ของแม่ไก่ในแต่ละวันมาประกอบอาหารกินนั่นเอง ซึ่งแม่ไก่ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยจะออกไข่ให้กับผู้หญิงคนนี้วันละหนึ่งฟอง เมื่อหญิงแก่นะคะ เห็นลูกเป็ดขี้เหร่เดินมา เขาก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดในใจว่า อืม ตอนนี้มีไก่อยู่ตัวหนึ่ง มีไข่กินวันละฟองก็ดีนะ แล้วถ้าเลี้ยงเป็ดอีกตัวหนึ่ง มันก็น่าจะให้ไข่เป็ดละวันละฟองเหมือนกัน อืม น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นเราเลี้ยงมันไว้ดีกว่า มันก็น่าจะช่วยให้เราเนี่ยมีอาหารที่เพียงพอ ต่อให้มันจะหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันจะเลี้ยงมันไว้นี่ละ นับจากวันนั้นนะคะ หญิงแก่เนี่ยก็เลี้ยงดูเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เนิ่นนานมากๆเลย วันแล้ววันเล่า แต่ว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเราเนี่ยก็ยังไม่ผลิตไข่เป็ดออกมาให้หญิงแก่สักทีค่ะ จนมาวันหนึ่งนะคะ เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเราเนี่ยก็ดันไปมีเรื่องมีราวกับเจ้าแมวและเจ้าไก่ค่ะ เจ้าแมวและเจ้าไก่นะคะ บอกกับเจ้าลูกเป็ดว่า แกเนี่ยนะ อยู่มาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นออกไข่เป็ดสักที เลี้ยงเสียข้าวสุกหมดแล้ว จะไปไหนก็ไปเลยพวกฉันเนี่ยเกลียดขี้หน้าแกจริงๆ เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ ทั้งโดนไก่และแมวเนี่ยวิ่งไล่ต้อนไล่จิกไล่กัดไล่ข่วน จนมันเนี่ยคิดในใจว่าอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่อีกก็โดนรังแกอีก หนีออกไปจากที่นี่ดีกว่า และแน่นอนค่ะว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเราเนี่ยก็จำใจที่จะต้องเดินทางหาที่อยู่ใหม่อีกครั้ง ลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเนี่ยเริ่มเหนื่อยล้าแล้วเขาก็เลยหยุดพักนะคะ ระหว่างที่เขาหยุดพักเนี่ยเขาก็เจอกับชาวนาผู้ใจดีคนหนึ่งค่ะ เมื่อชาวนาเห็นเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ เขาก็เลยใจดีค่ะ เอามันกลับไปเลี้ยงที่บ้าน พอเอากลับไปที่บ้านแล้วเนี่ย ลูกๆของเขาเนี่ยก็ดีใจค่ะ คิดว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ยเป็นของเล่นใหม่ พวกเขาเนี่ยก็เลยทั้งวิ่งไล่ทั้งรังแกเล่นด้วยความไม่ระมัดระวังมือกันเลย ลูกเป็ดนะคะ ก็คิดในใจเขาว่า ทำไมชีวิตฉันมันถึงได้เป็นแบบนี้นะ ไปที่ไหนก็โดนเขาไล่ โดนเขารังแก โดนเขาเล่นแรงๆด้วย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เจ้าลูกเป็ดนะคะ ก็เลยบินขึ้นไปเกาะบนถังนมเพื่อที่จะหลบจากเด็กๆนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันระวังตัวนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยดันไปถีบเอาถังนมเนี่ยล้มลงไปที่พื้นค่ะ ทำให้นมเนี่ยหกกระจายเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ ภรรยาของชาวนาเห็นแบบนั้นแล้วก็โมโหมากๆเลย ภรรยาของชาวนานะคะ ก็ต่อว่าเจ้าลูกเป็ดค่ะ ว่าเจ้าลูกเป็ดเจ้าเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยหน้าตาก็ขี้เหร่แถมยังทำตัวเดือดร้อนชาวบ้านเขาอีก มาทำนมของข้าเสียหายหกแบบนี้ได้ยังไง เจ้าจะไปไหนก็ไปเลยข้าไม่เลี้ยงเจ้าแล้ว ไปไกลๆเลย เจ้าลูกเป็ดของเรานะคะ ก็ตกใจมากๆก็เลยรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาค่ะ จนมันเนี่ยไปเจอกับป่าใหญ่แห่งหนึ่งมันเนี่ยพบว่าในป่านั้นมีบึงหนองน้ำสระน้ำใหญ่ๆอยู่ด้วย เจ้าลูกเป็ดนะคะ มันก็เลยอาศัยอยู่ที่นั่นเนิ่นนานเลยค่ะ จนมันเนี่ยตัวโตขึ้น ค่อยๆโตขึ้นเป็นตัวโตเต็มวัยเลย พอมันอยู่ที่นั่นได้สักพักนะคะ มันก็อยู่ตัวคนเดียวแหละไม่มีเพื่อนเลย แต่แล้ววันหนึ่งก็ดันมีนกสีขาวๆสามตัวเนี่ยบินลงมาเล่นน้ำที่หนองน้ำแห่งนั้นค่ะ ลูกเป็ดนะคะ นึกในใจว่า อืมฉันอยากจะไปเล่นกับพวกเขาจังเลย พวกเขาเนี่ยดูสวยมากๆ ตัวสีขาวสง่ามากๆเลย แต่ว่าถ้าฉันเข้าไป ฉันจะถูกรังแกเหมือนแต่ก่อนไหมนะ มันเนี่ยยังไม่กล้าลงไปในน้ำค่ะ ได้แต่ก้มมองเงาในน้ำ แต่ว่ามันก็ได้เห็นภาพที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าลูกเป็ดของเราเนี่ยได้เติบโตขึ้น และดูมีรูปร่างที่สวยสง่า มีสีขาว รูปทรงเนี่ยคล้ายกับเจ้านกสามตัวที่บินมาเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นเลย หลังจากที่มันเห็นเงาของตัวเองในน้ำนะคะ ก็ทำให้มันได้รู้ว่ามันเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปแล้วค่ะ แต่ว่ามันเนี่ยก็คือหงส์ที่ทั้งสวยทั้งสง่านั่นเอง ดังนั้นนะคะมันเนี่ยก็เลยกล้าที่จะบินเข้าไปหาฝูงหงส์ที่กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ เพราะว่าตัวของมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเพื่อนแล้ว หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆหงส์เนี่ยก็ได้รับเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ด้วย แถมยังชมอีกด้วยนะคะว่าอืมเธอเนี่ยเป็นหงส์ที่สวยที่สุดเท่าที่พวกเราเคยเจอมาเลย และมันนะคะก็ได้อยู่ร่วมกลุ่มกับฝูงหงส์แสนสวยอย่างมีความสุขตลอดมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ นิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่สนุกกันหรือเปล่า ได้ข้อคิดอะไรกันบ้าง สำหรับพี่อัญชีแล้วนะคะ พี่อัญชีเนี่ยรู้สึกว่าต่อให้เราจะเลือกเกิดไม่ได้เนาะ แต่ว่าเราเนี่ยก็เลือกที่จะเป็นได้ เราสามารถทำตัวเองให้เข้มแข็ง หรือว่าเป็นเด็กดี เป็นคนดีก็ได้นะคะ เราเนี่ยทำตัวเองให้มีคุณค่าขึ้นได้ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครๆ เพราะว่าทุกคนนะคะรวมถึงน้องๆด้วย พวกเราเนี่ยมีคุณค่าในตัวของพวกเราเองกันอยู่แล้ว ก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะ จะสนุกสนานกับนิทานที่พี่อัญชีเอามาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็หมดเวลากันอีกแล้วนะคะ เสียใจมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีตอนหน้าให้เจอกันนะคะ ฝากน้องๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์มาพูดคุยกับพี่อัญชีก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆจาก Wake Studio มากๆเลย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าจะมีนิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้น้องๆฟังเนี่ย รอติดตามกันด้วยนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
ในนิทานแลนด์ดินแดนแห่งความฝัน ตื่นเช้ามาแปรงฟันให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ เชื่อฟังคุณครูท่องจำให้ขึ้นใจ หน้าที่คือเป็นเด็กดี แล้วจะมี แต่คนรักปับปาดาฟ้า ก่อนจะเปิดมาดูการ์ตูนต้องกินข้าวจานพูนพูนเก็บของเล่นที่กองเอาไว้แล้วนับสามสองหนึ่งศูนย์ทำกันบ้านเสร็จไว้ได้ดูการ์ตูนสนุกสนุกในนิทานแลนด์